สมัยเล่นเกมออนไลน์เมื่อก่อนหลายๆคนจะมีคำด่าที่มักจะโดนกันเป็นประจำครับ ของผมสมัยเล่น KIA คงเป็นกากสไนกับกากซุ่ม นั่นก็เพราะว่าผมเล่นสไนเปอร์ และใช่ครับผมซุ่ม แต่นั่นแหละเวลาผ่านมาเนิ่นนานจากตอนนั้นถึงตอนนี้ ผมไม่ได้เล่นสไนเปอร์บ่อยมากแล้ว ยิงพลาดก็บ่อยมาก แต่ผมก็ยังอยากเล่นสไนเปอร์อยู่ครับ ดังนั้นก็แน่นอนว่าเราต้องเล่นสไนเปอร์ที่เราชอบ แต่เราก็ต้อง roleplay นิดนึงด้วยการเล่นสไนเปอร์ตามฝ่าย ดังนั้นก็มันก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากKAR98เพราะตอนนี้เราอยู่ฝั่งเยอรมัน What the hell อุ้ย อุ้ย everything explode นี่เรามีผู้ช่วยครับ ไปวิลเฮมช่วยผมหน่อย โอ้ย โดน oh no มันยิงวิลเฮมอ๋อ โอ้ขอบคุณครับเบดิเวียเบดิเวียขอบคุณครับเบดิเวีย ผมมา เรียบร้อยชำระแค้น เราเปลี่ยนคนแล้วโยฮานโอเคฝากด้วยโยฮานถ้าแกยิงโยฮานแล้วก็ เฮ้ยมันยิงโยฮานว่ะ อ๋อยิงติดก้อนหิน เราพี่โผล่มาอยู่นะครับ เรียบร้อย โยฮันเฮล ถ้ามึงจะยิงมึงเจอโยฮันโยฮันไว้กัน มานี่มา โยฮันฝากด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถจี๊ป อุ้ยยิงโดนคนขับรถเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับเรามีโยฮันอันนี้เป็นชื่ออะไรดีครับวิลเฮมโอเคโยฮันกับวิลเฮม เห็นไหมครับความเตรียมพร้อมเรามีเพื่อนสไนเปอร์เอาไว้ล่อครับคือเวลาศัตรูเล็งมามันจะมี lens flare ขึ้นมันจะยิงใส่ก่อน เราก็ ค่อยๆยิงใส่เขา ตอนที่มันยิงใส่ทั้งสองคน อ๋อหมอมาแล้วขอบคุณครับ ขยับมานี่หน่อยนั่นแหละสวย อุ้ยเข้าหัว เฉยเลย ไม่โดนหัว แต่ไอเนี่ยโดน no เราเสียวิลเฮมไปแล้ว โยฮันด้วย ไม่เป็นไรเราเติมได้นายกอ กับนายขอแล้วผมเป็นนายคอ ช่วยกัน เรียบร้อยนายกอนายขอขอบคุณมากมีคนอยู่จุดบีมาดิมาดิสู้นะเว้ยสู้นะเว้ย สู้นะเว้ย โอ้ no มา ผม ตั้งชื่อไว้ผมตั้งชื่อว่าอิมานูเอล อิมานูเอล help อ๋ออิมานูเอลไม่ช่วยกูเลยมา ผมเจอ จอห์นคอนเนอร์ช่วยด้วย โอ้ขอบคุณมากจอห์นคอนเนอร์นายช่วยชีวิตฉันไว้ โอ้ไม่อิมานูเอล he's dead โอเคได้เวลาย้าย position ครับเป็นสไนเปอร์ที่ดีอย่าอยู่ที่เดิมซ้ำๆครับไป จอห์นสไนเปอร์จอห์น marksman เอ้ยไม่โดน เรียบร้อยเข้าหัว สู้เขาจอห์นสไนเปอร์จอห์น marksman เรียบร้อยสวย อุ้ย ขอบคุณมากจอห์นสไนเปอร์จอห์น marksman ว้าตอนนี้เราเหลือใครบ้าง เราเหลือจอห์น marksman จอห์นสไนเปอร์ตายไปแล้ว no จอห์น marksman ก็ตายแล้ว ฝากด้วยนะ อุ้ยมันก้มหัว นายกำลังจะบอกว่านายยิงระยะนั้นไม่โดนเหรอปอนเออโดนสักที อุ้ย ผมขอตั้งชื่อนายนี้ว่าเตียบอกกี้มาเร็ว เตียบอกกี้ช่วยด้วย no เราเสียเตียบอกกี้ไปแล้ว อ๋อ อ๋อขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณครับ เบดีเวียแล้วเบดีเวียเป็นอัศวินของเราจริงๆครับ เรียบร้อย โดนปลายตีนโดนปลายตีนแล้วก็โดนคอ เล่น Battlefield ไม่ immersive อะ โดยเฉพาะภาคเนี่ยโอ้สวัสดีครับผมเป็น squad leader แล้วป้องกันจุด A กันไว้นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ อายาโนะโคจิ เป็นตัวล่อให้หน่อยนะ1 นัด2 นัด โอ้โหอายาโนะโคจิแม่งไม่ช่วยผมเลยเบดีเวีย เบดีเวีย เบดีเวีย สัวสัว สัวข้างบนข้างบน มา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  ลงหนึ่ง ระเบิดโดนตีนใครสักคน ชอบรีบยิงอ่ะ panic shot เอ้ยอุ้ยสวย เข้าไหลเรียบร้อย มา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  จอห์นไรเฟิลช่วยด้วย เข้าหัวหนึ่งจอห์นไรเฟิลต้องช่วยผมได้สิผมรู้จักเขามานานแล้วจอห์นไรเฟิลเนี่ย เรียบร้อย เราเสียจอห์นสไนเปอร์จอห์น marksman ไปแล้วเราเหลือจอห์นไรเฟิล ไม่ตายโอ้ได้สวย เรียบร้อย สวย เข้าหัว เรียบร้อย yes สะใจครับเวลายิงได้ใช่ไหม อู้ประสาน assist count as kill คือแบบ ช่วยเหลือกันฆ่าครับแต่ว่าเราได้นับว่าเป็นคิวของเราด้วยเพราะเรายิงไป HP ลดเยอะส่วนใหญ่ถ้าสไนยิงโดนแล้วเพื่อนซ้ำให้ก็ได้แหละครับ อ๋อ โอเค ได้ละขออนุญาตครับ คือแบบ
Wir brauchen einen V1-Luftschlag.
มาดิโผล่มา ผมเสียจอไรเฟิลไปแล้วแต่ว่าผมจะอลังการยิ่งกว่าเดิม เรียบร้อย ชิม เชิญชิม โอ้เย่3 คนเองเหรอวะ เอาเลยไว้ หัวลั่น โผล่มาผมมาไม่ผมมากูยิงมือนะ อุ้ย อุ้ย ขอบคุณครับเบดีเวียอีกแล้วขอบคุณครับอัศวินเบดีเวีย อัศวินโตกลมคนโปรดของผมโอ้ อีก22จะชนะแล้ว โอโตเกย อุ้ย ระเบิดไป
Aufpassen! Granate kommt!
เรียบร้อย อีกคนเดียว เย้สวยโอ้36ตาย4ครับผมไม่รู้ว่าสไนเกมนี้มันต้องได้เท่าไหร่อะไรยังไงแต่ก็ยิงพลาดเยอะอยู่โอ้ yes กองทัพโคลนจู่โจมอีกแล้วครับสมแล้วที่เป็น Battlefield 5